องค์นี้100 ล้านนะ100 ล้านบาทนะ
บางคุณพรหมพิมพ์ก็จะคล้ายๆแบบนี้แต่วัดระฆังพิมพ์นี้ก็มีเราจะพามาดู สมเด็จ วัดระฆังที่สวยมาก องค์นี้เป็นพระที่สวยมากนะครับเห็นปะ นี่ วัดระฆัง ขั้นแรกเลย สังเกตง่ายๆซุ้มเซิมเนี่ย เขาจะหนามากจะใหญ่มาก เห็นไหมซุ้มเซิมขอบนี่นะดูนะ นี่ ซุ้มเซิมนะเห็นไหมคุณเห็นไหมเห็นไหม คุณดูความมิติของเขาเอียงดูก็ได้นะครับ พระเนี่ย พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะดูสง่ามากและล่ำและใหญ่ ยิ่งล่ำยิ่งใหญ่ยิ่งสวยอันเนี้ยองค์นี้พิเศษคืออะไรรู้ไหม ได้ผิวด้วย พระองค์นี้ บางนิดหนึ่งแต่ว่าไม่มีผลนะครับไม่มีผลนะครับด้านคงด้านข้างนี่เห็นนะ หนาบางสมเด็จนี้ไม่เกี่ยวนะครับสมเด็จไม่เกี่ยวนะครับหนาบางไม่เกี่ยวหลังแบบนี้นะครับ เอาว่าพิจารณาง่ายๆว่าเราเนี้ยเรามาเบื้องต้นให้ท่านดูนี่ มวลสารที่อยู่ ในสมเด็จนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวนะ คุณดูมวลสารที่อยู่ในสมเด็จนะ เอาว่า คุณสามารถดูเบื้องต้นได้ว่านี่เห็นไหมคุณดูมวลสารนี่เศษไม้นะ คุณดูเศษไม้พระองค์นี้คือไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผิวเขาแบบโอ้โหดูเลย หลังจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม ลักษณะพิมพ์ใหญ่ ใหญ่ยังไงใหญ่แบบนี้เอ๊ะถ้าใหญ่เป็นบางขุนพรหมได้ไหมบางขุนพรหมพิมพ์ก็จะคล้ายๆแบบนี้แต่วัดระฆังพิมพ์นี้ก็มี คือ คล้ายๆว่าวัดระฆังฝากกุก็มีเห็นไหมหลังจะอย่างที่ผมบอกอันนี้เป็นบางขุนพรหมครับเราลงคลิปวิดีโอสั้นๆให้รู้ว่าอย่างเงี้ยคือพิมพ์ใหญ่ อาจจะไม่ได้ละเอียดอย่างที่ผมบอกอะไรมากเพราะว่าวิดีโอเนี้ยพูดตรงๆว่าผมไม่มีคนตัดให้เพราะว่าเราลงในมือถือเนี่ยผมเคยบอกว่า พิมพ์ใหญ่ ฐานชั้นแรกเนี่ย ฐานเขาตันนะครับตันทั้งคู่เห็นไหม คุณดูจังหวะ วงแขนดูหัวหัวจะโตอย่างที่ผมเคยบอกและดูนะดูนะดูนะอันนี้พระออกสไตล์ใช้มา ใช้มาใช้มาแต่อันเนี้ย คือเป็นพระที่ ถือว่า นี่คุณดูความคุณดูผิวแล้วกันนะครับคุณดูผิวคุณดูผิวเห็นไหม ให้ดูว่าพระไม่ได้ใช้เลยนี่เป็นยังไงนะครับพระไม่ได้ใช้เลยนี่เป็นยังไง เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ การที่แตกลายงานนี่ธรรมชาติมากเห็นไหมเห็นไหมคุณดูดิ พระนี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับโอ้มือสั่นว่ะ เห็นไหม ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้เลย นี่ เบื้องต้นพิจารณาง่ายๆคือพิมพ์ก่อน ขั้นที่สองดูการตัด ดูด้านหลังหลังเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากอย่างนี้เหมือนเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยด้านหน้าหลังแท้ข้างก็ต้องแท้สมเด็จหน้าหลังข้างสำคัญหมดสำคัญมากๆคือหลังและมวลสารในสมเด็จวัดระฆังนี่นะมีพวกสารพัดนะพวกมวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆการทำแต่ละครั้งต่างกรรมต่างวาระทำอยู่เรื่อยๆ ทำไมองค์ในตำนานถึงแพงมากนะครับองค์พวกนี้แพงมากนะครับพิมพ์ใหญ่พวกนี้แพงมาก สวยๆอย่างนี้เป็นร้อยนะครับสวยๆอย่างนี้เป็นร้อยนะครับและผมบอกอย่างหนึ่งว่าอย่าให้ใคร ซื้อพระสมเด็จท่านถูกๆได้ เพราะมันมีคนที่ซื้อราคาดีๆอยู่ใคร อยากจะเอาพระสมเด็จวัดระฆัง บางขุนพรหมวัดเกตมาขายผมมาได้เลยนะครับที่ห้างพระเครื่อง เพชรเกษมทุก5 โมงเย็นมาตั้งแต่5 โมงเย็นได้เลยนะครับ5 โมงเย็นผมอยู่ทุกวันอยู่ทุกวันนะครับอยู่ทุกวันท่านเอามาถ้าท่านมีแบบนี้นะครับมีแบบนี้เอามาผมรับเช่าเอาให้เห็นกันไปเลยว่าเฮ้ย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 อ๋อ แม่งหลายๆล้านเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นหลายๆล้านเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ดูข้างดูเครื่องนะการยุบตัวบิดตัวงอตัวคือธรรมชาติของสมเด็จเท่านั้นนะครับ สมเด็จยุบตัวงอตัวนะครับจะเป็นอย่างนี้คุณดูผิวเลยไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ไม่เป็นไรถือว่า เราเอามาให้ท่านดูเบื้องต้นว่าเนี่ยคือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่สังเกตง่ายๆเศียรท่านจะโต ฐานจะตัน เส้นเนี้ยคือเส้นที่ลึกที่สุดของระหว่างสมเด็จเห็นไหมนี่คุณดูการเอียงลาดของพระนะดูพิมพ์ตั้งแต่พื้นผิวยันโคนนะครับซุ้มเนี่ยเขาเรียกซุ้มผ่าหวายคือใหญ่มากของเก๊ถอดแล้วมันจะหลุดเพราะว่าจะทำให้ลึกทำให้ใหญ่เนี่ยทำยากมาก ทำให้ลึกทำให้ใหญ่ทำยากมากและก็ค่อนข้างที่จะ มันกลายเป็นอะไรที่เก๊เอาว่ายังห่างแล้วกันยังสามารถใครบอกว่าสมเด็จเสร็จทุกรายนะครับผมเชื่อว่า ไม่เสร็จแน่นอนถ้าท่านดูจากพิมพ์อันนี้คือพิมพ์เนี่ยแท้เลยพิมพ์เนี่ยแท้เลยนะครับอย่าไปคิดว่าพิมพ์ที่ท่านมองอยู่ว่าเฮ้ยอย่างนี้น่าจะแท้น่าจะแท้ดูพิมพ์ก่อน แล้วเสร็จปุ๊บมาดูเนื้อหามวลสารดูรายละเอียดไล่ตามต่างๆแล้วก็ท่านจะรู้อ่ะวันนี้ผมก็จบคลิปวิดีโอนี้ให้ท่านรู้ว่าสมเด็จวัดระฆังสวยๆผิวเดิมๆเนี่ย ผิวแบบเนี้ยเขาเรียกว่าผิวยังอยู่นะครับคือผิวยังอยู่ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ด ไม่ได้อะไรเลยคืออันเนี้ยคือผิวยังอยู่จริงๆนะครับเขาเรียกว่าผิวมีเปลือก อ่ะเราให้ดูแค่นี้เดี๋ยววันไหนผมก็จะมาสาธยายเรื่อยๆวันนี้ผมขอแค่นี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายนี่